โอเคเนาะอ่าอีกสองนาทีหนึ่งทุ่ม วันนี้เข้าก่อนเวลานะครับ คือเรื่องของเรื่องของค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของโครงการ Launchpad Bigwhale นะครับ ถ้าเราจะย้อนไปเมื่อสองเดือนสามเดือนที่แล้วเนี่ย เราก็จะได้ยินถึงเรื่องคำพูดแบบมีความกระตือรือร้นหรือตื่นเต้นนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น
สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกคน
ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ นะครับ จากอุตอนหรือจากมาวีก็ตามเนี่ย ต่างตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ Launchpad หรือ Big Whale นะครับ ว่าจะมีนับหมื่นโครงการเข้ามา และจะมีมูลค่า สิบ ล้านล้าน ยู เอส สิบ ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นธุรกิจถ้ามีมูลค่าขนาดนี้มันสูงในสูงกว่าประวัติการบริษัทที่ผ่านมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็น Samsung Microsoft Tesla ก็ตามเนี่ย มันมีมูลค่ายังไม่ถึงเลยที่เห็นสูงสุดคือ สาม ล้านล้านดอลลาร์ แต่โครงการของ Launchpad Bigwhale เนี่ยที่เขาคาดการไว้ก็คือ สิบ ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับ โดยเฉพาะในยุคที่ทรัมป์นะครับที่มองเป็นประธานาธิบดีมองในแง่บวกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันก็เลยทำให้เหรียญทุกตัวขึ้นนะครับบิตคอยน์ก็เล่นเข้าไป สาม ล้านกว่าแล้วนะครับ อย่างอย่างที่บอกว่า ผมว่ามันจะเป็นตื่นเต้นอย่างเงี้ยประมาณสัก สาม เดือนถึง หก เดือน จนกว่าทรัมป์จะ เอาความชัดเจนมาเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเมื่อมันชัดเจนขึ้น ถ้ามันไปในบวกมันก็จะไปต่อได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ไปในบวกยังเสมอตัวเหรียญมันก็คงจะลงมาอีกเหมือน สอง ล้านกว่าๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ซึ่งก็ วิเคราะห์ไว้แบบนั้นนะครับ นั่นคือโครงการ Launchpad นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญ โครงการนี้นะครับเกิดรายได้ขึ้นแล้วนะครับ บางบาง account บางรหัสเนี่ยได้เกิดรายได้ขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นทุกท่าน คนเขาเริ่มมีรายได้แล้ว ส่วนคนที่เห็นความชัดเจนแบบนี้ ใครจะซื้อเพิ่มก็ตามอัธยาศัยนะครับ โดยเฉพาะซื้อก่อนวันที่ สิบห้า ก็จะได้นกหลายตัว ก็คือจะได้ ของฟรีหรือ AirDrop จาก Solana ด้วยก็คือเหรียญของ Sakata ซึ่งเป็นเหรียญมินของบล็อกเชนที่ใหญ่นะค่อนข้างจะอยู่ใน top สิบ ของบล็อกเชนโลก ที่เขาเคยพูดว่าเขาจะมาปราบ Ethereum นะ Solana เนี่ยนะครับ ถ้าเข้าไปศึกษาดูจากกลุ่มเรียนรู้สินทรัพย์ดิจิตอลฟรีใน Facebook กลุ่มของผมที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ไปดูย้อนหลังก็จะเห็นนะครับ ผมก็ได้พูดถึงเรื่องของ Solana ไว้ว่ามันเป็น ผู้ที่จะมาฆ่า Ethereum ว่างั้นเถอะนะโอเคละในเมื่อมันเป็นแบบนี้ทุกท่าน เราก็เห็นความชัดเจนแล้วนะครับพี่กองเพิ่งเข้ามานะครับอยากจะบอกพี่กองว่าวันนี้ผมเอา แพ็กเกจของพี่กองเนี่ยเข้าไปทำคลิปในห้องกลุ่มนะครับว่าพี่กองมีรายได้จาก เอ็น เอฟ ที นะครับเข้ามาแล้วนะครับเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยเห็น เห็นรายได้จากลอตเตอรี่นั่นแหละมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับพี่กองอยู่ในคลิปในในกลุ่มนะครับหลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมผมเข้าไปได้ผมเข้าได้นะครับทุกท่านครับแต่ถ้าผมถอนไม่ได้ถ้าผมเอาเงินเข้าเนี่ยได้ผมย้ายทำธุรกรรมอะไรได้หมดแต่ว่าเวลาถอนเงินเนี่ยผมทำไม่ได้เพราะเวลาถอนระบบมันจะต้องบอกให้เจ้าของเนี่ย เค วาย ซี ซึ่ง เค วาย การ เค วาย ซี ก็จะต้องมีบัตรประชาชนนะครับชื่อถูกต้องนะครับมีการถ่ายบัตรบัตรใส่ หน้าใส่จอนะครับถือบัตรประชาชนแล้วก็ใส่จอเนี่ยการ เค วาย ซี แบบนี้ซึ่งคนอื่นจะทำไม่ได้คือระบบความปลอดภัย แต่ตอนที่ผมเข้าไปดูเนี่ยผมเข้าไปดูได้นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมเข้าไปดูของใครแล้วก็ไม่ต้องตกใจว่าผมจะไปถอนตรงนู้นตรงนี้ถอนไม่ได้นะครับผมสามารถทำธุรกรรมให้ได้กับคนที่ ไม่สามารถทำธุรกรรมด้วยตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความปลอดภัยความเข้าใจนะครับ และเรื่องของโครงการ Launchpad ที่เราว่ามาแต่ต้นนะครับเรื่องที่สองคือผลประโยชน์เรื่อง เอ็น เอฟ ที เข้ามาแล้วนะครับจาก จากที่แจ้งไปนะครับแล้วก็ นับหมื่นโครงการจะเข้ามาเนี่ยถ้าใครมีแพ็กเกจนะครับในก่อนวันที่สิบห้านี้นะครับซื้อ Back Office พร้อมเลยเนี่ยก็จะได้นะเหรียญมินนะครับที่เป็นบล็อกเชนใหญ่โซลาน่าเนี่ยที่สร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เคยมีประสบการณ์เรื่องเหรียญบ้องด้วยนะครับที่สร้างให้คนร่ำรวยมาแล้วนะครับคน คุณคุณคุณเบนจามินก็เคยมีประสบการณ์ซื้อพันขายแสนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญโซลาน่าเป็นเหรียญอันดับต้นๆในสิบ top สิบนะครับที่มี user นับล้านนะครับผมยังไม่ได้เช็คว่ามีกี่ล้านคนนะครับแต่น่าจะเป็นล้านคนนะครับที่จะเขาจะเอาเหรียญมาเปิดตัวในในบล็อกเชนของอูตอนก็คือ เหรียญสกาต้าตัวนี้มาเปิดแล้วไม่มีที่ไหนได้ก่อนนะครับยกเว้น user ในชุมชนของอูตอนได้แจกฟรีก่อนเมื่อเขาแจกฟรีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสองนะครับ พอถึงวันที่ยี่สิบสองถ้าเราทำตามเงื่อนไขอย่างที่พูดนะครับว่ามี Big Whale แล้วก็มี Back Office นะครับและคนเข้ามาใหม่ซื้อระหว่างวันที่สี่ขึ้นมาเนี่ยนะครับถึงวันที่สิบห้าซื้อในช่วงนี้เขาก็จะได้รับเหรียญมินนะครับซื้อก่อนก็ได้นะครับคนก็ถือว่าคนเก่าเหมือนกันเหรียญมินก็จะเข้าไปในระบบวันที่ยี่สิบสองหน้านี้นะครับก็จะเห็นทั้งเหรียญมินของวิลลี่และมินของสกาต้าของโซลาน่านะครับซึ่งก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเราก็จะ สามารถเข้าไปซื้อได้อีกนะครับต่อต่อไปนี้พอเหรียญสกาต้านะครับพ้นจากโปรโมชั่นแล้วนะครับ เหรียญสกาต้าจะถูกล็อกไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับก็จะ ช่วงที่ล็อกเขาก็จะเปิดการขายนะครับเมื่อเปิดการขายเนี่ยเราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับในราคาละต้นน้ำนะครับสำหรับเหรียญมินสกาต้าเป็นช่วงราคาต้นน้ำเราสามารถซื้อได้ร้อยร้อย ยู เอส น่าจะได้เป็นหมื่นเหรียญอย่างเงี้ยนะครับซื้อมาตุนตุนตุนไว้ดีกว่าเราไปซื้อเหรียญที่ไม่ไรไม่มีประโยชน์เหรียญหน้าโง่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าโง่แบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้คือเรื่องที่สองนะครับหัวม้วน แล้วก็ Back Office สำคัญนะครับ Back Office นะครับมันจะมีผลต่อ ต่อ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  เอ็น เอฟ ที ซึ่งมันปรากฏในวันนี้ในรหัสของพี่กองเนี่ยพี่กอง เอ็น เอฟ ที ยังเหลืออีกสี่สิบวันนะครับก็ รายได้เข้ามาแล้วนะครับ เอ็น เอฟ ที นะครับนอกจาก เอ็น เอฟ ที แล้วก็ได้ได้ AirDrop นะครับ AirDrop จากเหรียญบิลลี่นะครับซึ่งมาที่หลังดังกว่านะครับมาแค่สามวันนี้เล่นเข้าไป แปดพัน กว่าเหรียญวิลลี่แล้วทำไมถึงได้เยอะขนาดนั้นนะครับทั้งที่ทำแค่โปรโมชั่นเดียวก็คือการนำเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเทรดในแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจร้อยก็เอาเงินร้อยเหรียญเข้าเทรดก็เลยได้จำนวนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยข่าวดีนะครับข่าวดีอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่ารหัส บางรหัสได้รับเหรียญรายได้จาก โครงการ Launchpad Bigwhale เรียบร้อยแล้วก็คือตอนที่เคยคุยไว้ว่าคนซื้อแพ็กเกจร้อยหนึ่งก็จะได้ ค่าตอบแทนเนี่ยร้อยหนึ่งสามารถกดมาหรืออาจจะได้มากกว่าร้อยก็คือร้อยหกสิบในช่วงที่มันผู คือพูดง่ายๆธุรกิจ เต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะได้เกินกว่าร้อยเกินกว่าแพ็กเกจที่ได้นะครับเขาเรียกว่าสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้น Payout เนี่ยสูงสุด ก็น่าจะเดือนต่อเดือนประมาณนั้นนะครับรายได้ก็เริ่มเห็นแล้วนี่คือความชัดเจนของบล็อกเชน อูตอนและก็เป็น ความภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่ดี สร้างความปิติยินดีให้กับชุมชนอูตอนของเรา หลังจากที่เรา แสวงหาบางสิ่งบางอย่างนะครับความชัดเจนอย่างนี้มาตลอดชีวิตเราเพิ่งจะเห็นสิ่งที่มันชัดเจนนะครับ ใน บล็อกเชนอูตอน ชุมชนของบาวีนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ผมคิดว่า ไม่มีที่ไหนที่จะมีความชัดเจนแบบนี้อีกแล้วนอกจาก ที่เรากำลังอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเรียนรู้นะครับ อย่างตั้งใจเพื่อที่จะสร้างธุรกิจนี้ให้มันเกิดขึ้นเพราะอย่าไปเสียเวลากับความเสี่ยงที่เราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะไปจากเราเมื่อไหร่นะครับ อยู่ด้วยการหวาดผวาว่าจะจอดำเมื่อไหร่ยังไงนะครับแต่สำหรับอูตอนนะครับเป็นบล็อกเชน บล็อกเชนที่มันเป็น Decentralized นะครับ มันไม่สามารถปิดได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถบล็อกเราได้นะอันหนึ่ง อันสองก็คือเรื่องของ DApp DApp ก็คือ Decentralized App นะครับ มันเป็นสาธารณะ มันไม่สามารถปิดได้นะครับ ไม่มีใครบล็อกเราได้ แล้วก็รัฐบาลไหนก็ไม่สามารถจะไปปิด Decentralized App ได้นะครับ แล้วก็อีกสักอย่างหนึ่งก็คือเรื่องงานของเว็บสามธุรกิจเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ มันเป็น Decentralized เหมือนกัน ไม่มีใครบล็อกเราได้ User ของ Ultron Mavi เนี่ย upline ไม่สามารถบล็อกเราได้ ถ้าผู้นำไม่มีวิสัยทัศน์นะครับ ผมก็เดินของผม หรือถ้าผมไม่มีวิสัยทัศน์ใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ใต้องค์กรผมก็สามารถแยกตัวไปสร้างวิสัยทัศน์เองได้ เพราะว่าไม่มีใครไปบล็อกใครได้นะครับ นี่คือความสวยงามในธุรกิจของยุคใหม่นะครับ อยากจะทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ ทุกท่านครับ ผมจะเข้าเนื้อหาแล้วนะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอครับ